ที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ยเขาบอกว่ามีหลานชายเสพยาคลุ้มคลั่ง
ครับ
ทุบทำลายข้าวของแล้วก็ทำร้ายลุงพิการจนหน้าบวมปูดนะฮะ
อืม
นี่นะฮะตำรวจก็ไปตามจับหลานเสพยาคลั่งนะครับทำร้ายลุงพิการที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่หมู่สองตำบลหมากแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานีพบนายยงศักดิ์อายุหกสิบซึ่งเป็นลุงมีอาการพิการเส้นเลือดในสมองด้านซ้ายตีบ ร่างกายซีกซ้ายอ่อนแรงพูดไม่ชัดโดนหลานทุบเข้าที่หน้าจนบวมปูดนะฮะมีแผลที่แขนนะครับก็เล่าให้ฟังบอกว่าหลานชื่อนายสัตวัฒน์อายุสามสิบเอ็ดนะฮะเวลาเมายาก็จะอาละวาดทุบทำลายข้าวของทำร้าย วันนี้ก็ลุงเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านถูกหลานวิ่งเข้ามาต่อยที่หน้าหลายครั้งจนลุงเนี่ยลงไปกองอยู่กับพื้นจากนั้นหลานก็เดินหนีนะครับสาเหตุที่ทำไม่มีอะไรฮะหลานเสพยาบ้ามานานหลายปีจนกระทั่งเพี้ยนแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองฟังลุงหน่อยครับ
มันเป็นหลานผมครับ
หลานตีเรา
ครับ
ทำไมตีกัน
มันเสพยา มันวิ่งมาวิ่งมาเลย
อ๋อ
วิ่งมาใส่ผมอย่างเดียวจับคอผมเตียงผมสู้ไม่ได้ผมก็ล้มเนี่ย
อ่า
ตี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 ได้เราเรียกน้องสาวน้องสาวเรียกว่าเรียกอะไรไม่รู้มาช้า
ตีแบบไม่มีเหตุผลเลย
ไม่มีเหตุผลนะครับ
ตีกี่ครั้งครับพี่
โอ้จนผม ที่ หนำหนำใจอ่ะ
นับไม่ถ้วน
มันจะให้ผมตาบอดเลยเหรอครับ
อ๋อ อ๋อ
เอามันเอาไปออกออกจากบ้านหลังนี้ไปเลย
อ๋อเขา
เอา
อยู่อยู่ด้วยกันบ่
ครับเอาเอาไปบำบัดไปเลย
ติดคุกหรือบำบัด
ติดติดด้วยผมผมเดินมาจอดรถ
อ่าเอาไปบำบัดด้วยไปติดคุกด้วยนะฮะ
ครับ
ส่วนป้าของคนก่อเหตุนะครับน้องสาวคนเจ็บนะฮะนางยุวพัฒน์บอกว่าหลานชายคนนี้ก็ติดยาบ้าตั้งแต่วัยรุ่นแล้วก็หนักมากขึ้นทุกวันพ่อแม่แยกทางกันแต่เด็กนะฮะคือพ่อแม่ก็ไม่เอาลูกคนนี้ด้วยเพราะว่าเคยทำร้ายร่างกายพ่อแม่ ผู้เป็น ป้าแล้วก็ลุงเนี่ยก็เลี้ยงดูนะฮะ ทีนี้เนี่ยหลานเนี่ยแหมอย่างที่บอกนะฮะคือคนมันติดยานะ
ครับ
ก็ไม่สนใจแล้วเนี่ยใครเป็นป้าเป็นลุงนะฮะเนี่ยฮะร่องรอย การทำลายข้าวของที่บ้านเนี่ยพังหมดนะครับ เดี๋ยวลองฟังนะฮะป้าฮะ
มันนอน ไปเมื่อแล้วก็ ลูกหลานก็เขาก็โซถิ่มเนาะแม่ก็โซถิ่ม
แต่ แต่ก่อนนี่เล่นยาบ่ จนเป็นเพี้ยนเลยบ่
แม่เขาน่ะไปอยู่หม่องอื่นจะบอกลูกชายไปอยู่
อ๋อ
มันก็เลยเป็นภาระของพวกหนูสินะแต่ว่าสมมติว่าแกไปว่าให้คนอื่นนอกบ้านจังซี่เขาก็บ่กล้าว่าให้แกเพราะเขาว่า
อืม
เขาคิดว่าแกเป็นผีบ้าสติบ่ดี
เพี้ยนเลยบ่
ทีนี้ทางตำรวจก็ไปตามหาสัตวัฒน์นะฮะจนเจอนะฮะเห็นบอกว่าเนี่ยตอนที่ไปเจอเนี่ยกำลังคุยกับเสาไฟฟ้าอยู่ฮะ
อืม
แหมคือ อันนี้คืออยู่
หนักอยู่ฮะ
คนละคลื่นนะฮะคนละมิติกันแล้วนะฮะ
ครับ
ไปคุยอยู่กับเสาไฟฟ้านะครับ
โอ้ย
แล้วก็หักกิ่งไม้เนี่ยตีเสาไฟฟ้าด้วยนะฮะหรือนอกจากตีลุงก็ตีเสาไฟฟ้าด้วย
เออ ทะเลาะกับเสา
พอเห็นตำรวจปุ๊บทำท่าจะวิ่งฮะแต่ตำรวจตามจับไว้ได้นะครับเจ้าตัวเนี่ยคือพูดจาไม่รู้เรื่องยอมรับว่าเสพยาบ้าไปแล้วครึ่งเม็ดและอ้างว่าไม่ได้ทำร้ายลุงนะครับ ตำรวจไม่เชื่อฮะพาไปตรวจฉี่ก่อนนะครับแล้วก็ดำเนินคดีฮะหลายข้อหานะครับทั้งเสพยา ทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์ ซึ่งก็เดี๋ยวให้ลุงเนี่ยไปแจ้งความเพื่อเอาผิดหลานนะครับ
อืม
นี่นะครับ
แต่ตอนนี้คุมตัวไปแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้หลานกับลุงนะฮะอุดร